สวัสดีครับ วันนี้ มีแกะกล่องตัวหูฟัง รุ่นล่าสุดของ Samsung ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็คือ Galaxy buds core นะฮะ มันเป็นรุ่นที่ออกมาแล้วราคาประหยัดกว่า buds FE ที่ออกมาสักปีหรือสองปีที่แล้วละมั้ง เออ ผมก็จำช่วงไม่ได้ ตัวนี้ ก็ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ไอ ช่วง เก้าเก้า ที่ผ่านมา ผม เอ่อกดมาได้ที่พันพันนิดๆอะจำขออภัยที่จำตัวเลขไม่ได้นะ มันก็ จะอยู่ที่หนึ่งศูนย์นิดๆอะไรอย่างนั้นนะฮะ ก็จาก Shopee นะครับ ก็ เพราะว่าตอนนั้นมันในระบบมันขึ้นว่ากดเข้าไปดูในไลฟ์แล้วได้ลด อ่ะก็เข้าไป มันก็จากพันสี่เหลือพันสามนึงไงเนี่ยละมั้ง แล้วก็มี โค้ดลดอีกสามร้อยบาท เป็นโค้ดมอลเนาะนะตอนนั้นน่ะ มันก็เลยราคาลงไปเหลือพันนิดๆนะครับ อ่ะ ก็ ตัวนี้แต่ผมบอกก่อนคือผมแกะกล่องมันไปแล้ว นะ ก็คือซีลตรงนี้ผมตัดทิ้งมาแล้ว ก็คือจะเป็น เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆฮะ นี่ก็คือเป็น กระดาษ กระดาษกาว เนาะ เป็นเทปกาว มันก็จริงๆมันก็เทปกาวหมดแล้วเนาะ แต่ด้านบนเป็นกระดาษ เพราะว่าไอ้บางทีที่เราเห็นมันจะเป็นพลาสติกใช่ไหมครับ อ่า นั่นแหละ อ่ะ ก็ บนตัวกล่องนี่คือเข้าใจว่า เลือกซื้อสีไหน ไอ้ตัวกล่องก็คือจะสกรีนสีนั้น ตัวนี้คือผม สีดำนะฮะ ด้านข้าง ข้างซ้ายจะเขียนว่า buds core ด้านหลังก็จะเป็นบรรยายสรรพคุณ นะว่าอาจใช้กับอะไรได้บ้าง ด้านนี้ไม่มีอะไร ด้านบนก็ไม่มีอะไร แต่ตรงนี้ก็คือจะมีส่วนที่เป็นหูหิ้ว นะครับ ทีนี้ก็ด้านล่าง อ่ะ อันนี้ก็ เป็นส่วนของภาษาไทยแล้วไอ้ที่มือผมปิดไว้อยู่เนี่ยก็คือเป็นพวก serial นะ serial แล้วก็รหัสเครื่อง ตัวนี้คือ เอส เอ็ม R สี่ หนึ่ง ศูนย์ เอ็น แซด เค เอ เอ เอส เอ นะครับ ก็คือจะเป็นรหัสโมเดล เป็นโมเดลตัวเต็ม เอ่อ ถ้าเป็นโมเดลสั้น สี่ โค้ด สี่ ตัวคือ เอส เอ็ม R สี่ หนึ่ง ศูนย์ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยว เรา ก็แกะกล่องให้ดู นะครับ พอเราแกะมาปุ๊บ มันก็จะมีลิ้น ดึงออกมาได้ อ่า ก็ จะคล้ายๆกับผลิตภัณฑ์ของ Galaxy Buds รุ่นอื่นๆ พอเรา หยิบ ขึ้นมาปุ๊บ ก็คือจะห่อกระดาษแบบนี้ นะครับ คือ คือตัวนี้ผมแกะมาแล้วรอบหนึ่งนะ ขออภัยคืออาจจะห่อกลับไม่เหมือนเดิม แต่แต่มันจะห่อมาประมาณเนี้ย หน้าตาแบบเนี้ย เราก็แกะ ตรงนี้ออก หรือว่าเราจะเอาด้านข้างออกแล้วก็เลื่อนมาก็ได้ครับ อ่ะ ตัวนี้ ลักษณะ การออกแบบคือจะต่างจาก อ่า เอฟ อี ถ้า เอฟ อี นี่ ด้านในสีมันจะตรงข้ามนะ รู้สึกข้างนอกดำ แต่ข้างในจะขาว แล้วตัวนี้ฝามันจะมันเงานะฮะ ก็คือถ้าใช้ ก็อาจจะเป็นรอยขนแมวได้ค่อนข้างจะง่าย นี่ของผมก็เป็นแล้วหรือเปล่าวะ เออเนี่ยก็ก็ประมาณนี้แหละ นะครับ ช่องชาร์จอยู่นี่ ด้านล่างก็คือตัวเนี้ยเอาจริงๆนะ ดีไซน์ของมันก็คือพวก Galaxy Buds รุ่นเก่าๆนั่นแหละ ตั้งแต่รุ่นสองลงมาก็คือ ทั้ง สอง สอง Pro Live อ่า Generation สอง ของของ Galaxy Buds อ่ะ เออ จะหน้าตาเป็นแบบนี้ทั้งหมด เอฟ อี ก็ด้วย พอ เป็น Gen สาม มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะไปคล้ายๆทางไอ AirPods ละ ก็คือมีก้าน แต่ตัวนี้ครับ ถ้าดูเนี่ย เราจะเห็นว่ามันไม่มีก้าน ส่วนดีไซน์ก็จะมีตรงนี้ขึ้นมานิดหนึ่งที่ที่มันดูไม่เหมือน ไม่เหมือนพวก บัตรรุ่นเก่าๆเนาะ แล้วก็ตัวนี้ ผม confirm ว่าเคส สามารถใช้กับพวก บัตรซีรีส์สองได้หมดนะครับ ตั้งแต่บัตรสอง สอง Pro เอฟ อี พวกนี้ก็คือซื้อเคสมาใส่ได้ อ่า เพราะว่าผมลองแล้วว่ามันใส่ได้นะ เออ แต่ว่าพอดีไม่ได้หยิบมาก็เลยไม่ ไม่ได้เอามาใส่ให้ดู นะครับ แต่ แต่โอเคใส่ได้ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ โอเค คิดว่า อ๋อ ลืมครับ นอกจากไอ้นี่แล้ว นอกจากตัวหูฟังแล้วในกล่อง ถ้าเราพลิกด้านล่างมาเปิดปุ๊บ ก็ ไม่มีอะไรนะครับ เออ มีไหมเออก็มีคู่มืออยู่ตรงนี้ ก็สายไม่ได้ให้มาแต่สายเดี๋ยวนี้ผมว่ามันก็ มันก็มีทุกบ้านแล้วมั้ง ไม่รู้เดี๋ยวขอลองดูตรงนี้สิถ้าเราเปิดขึ้นมา มีไหม ตัวนี้น่าจะเป็นจุกหูฟังมั้ง อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้กันดูนะครับ ตัวนี้จุกหูฟัง ขอโทษที จุกหูฟังสองคู่ โทษทีนะพอดีผมไม่ได้ดูในกล้อง แล้วอันนี้ อันนี้คืออะไรเอ่ย อาร์ แอล มัน คืออะไร มันเป็นยางข้างบนนี้หรอ หรือเปล่า หรือว่ายังไงวะ เออ ไม่ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ ก็ เดี๋ยวลองดูแล้วกันครับ แต่แต่คิดว่าน่าจะใช่นะ คือเข้าใจว่าน่าจะเป็น ส่วนนี้ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง ก็คือตัวนี้จะไม่มีสายชาร์จ ให้มานะครับ แต่มันก็ มันก็คือ Type C ปกตินั่นแหละ เออ ที่ใครๆก็มี อย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมนิดนึง คือผมว่า ไอตัวยางเมื่อกี้มันก็คือตรงส่วนนี้นะฮะ ยาง แอล อาร์ ขอโทษทีครับ เออ มันก็คือส่วนนี้ ที่ให้มาเปลี่ยนได้ แต่คือผมว่าอายุการใช้งานมันก็คงพอๆกันนะมั้ง คือถ้ายางที่อยู่ตรงนี้มันเสียปุ๊บเนี่ยแสดงว่าไอ้ข้างในมันคงเสียไปด้วยแหละนะ อ่ะ ก็โอเคครับ แกะกล่องตัว Galaxy Buds ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ ยังไงก็ลองซื้อหากันได้นะครับ ราคาไม่แพง แล้ว คุณภาพของ Samsung ผมคิดว่ามันดีพอสมควรนะ โอเค ขอบคุณครับ